เอ่อผมผมมีเห็นเมื่อคืนกลับมาประมาณตีสองเห็นโซเชียลพยายามโจมตีว่าผมตะโกนด่าทหารเนี่ย
อ๋อ
ขออนุญาตรายงานอย่างนี้นะครับว่า จริงๆแล้วมันไม่ใช่ผมไม่มีโทรโข่งคืนนั้นนะและน้ำในพื้นที่เขตแปด
<laughs> ครับ
โซนที่ผมรับชอบนะมันเสมอกันหมดนะครับมี
ครับ
ค่ะ
ชาวบ้านกำลังด่าพี่น้องทหาร
ครับ
นะครับว่าทำไมรีบกลับจริงๆแล้วต้องเข้าใจพี่น้องทหารปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับบางส่วนเนี่ยตั้งแต่ตีห้า
ครับ ครับ
พอประมาณสักสิบเอ็ด สิบโมงสิบเอ็ดโมงเขาต้องกลับเข้าเพื่อต้องต้องมันก็ต้องเติมพลังนะครับต้องกินข้าวกินอะไรนะครับ
ครับ
แต่ชาวบ้านตะโกนด่าทหารว่าทำไมรีบกลับ แต่น้องทหารน่าจะเป็นน้องพลทหารนะตะโกนสวนว่าผมทำงานตั้งแต่เช้าแล้วเหนื่อยแล้ว ผมก็เลย พยายามแทรกเข้าไปไม่ให้เกิดข้อพิพาทว่าแต่ว่าตะโกนจริงๆนะครับเพราะว่ามันมันห่างประมาณสักอ่าสักห้าสิบเมตรว่าพูดกับชาวบ้านดีๆหน่อยน้องทหาร
ครับ ครับ
นะครับเราต้องการยับยั้งอารมณ์ของพี่น้องประชาชนกลุ่มประมาณร้อยชีวิตที่กำลังจะโต้ตอบน้องทหารนะครับเราต้อง
อ๋อครับ
save
อืม มันมีที่มาอืม
ต้อง save น้องทหารด้วยนะครับผมคุยกับผบแม่ทัพภาคสี่ว่าน้องพี่จำเป็นต้อง save ทหารแต่ว่าการการตะโกนมันอาจจะเสียงดังตามสไตล์ผมอยู่แล้วนะครับไม่มีอะไรนะครับ
ครับ โอเค ได้ครับ
ครับผม